ปืนอะไรวะปืนนี้เห็นหลายทีแล้ว เฮ้ย
There's a mole among us. Find them.
เฮ้ย เชี่ยไม่ใช่เพื่อนใช่ปะ เราหยุดปืน
Got an enemy spy.
เอ้าอ๋อยิงกันได้ ฮะ เฮ้ย เห็นปะ แย่ละ
Shooter identified.
ไป ไป อ้อมดิกลัว น้อง อยู่กับที่ก็โดนดิครับ
Hostile RCXD in your AO.
ขึ้นข้างบนดิเว้ย
Hey, don't frank me.
โอเค ไป เฮ้ยระเบิด สัตว์เสียงระเบิด โอ้โหกูกดเปิดประตูไปกด E อีกแล้ว
Enemies have destroyed your assault pack.
เช็ค เช็คซ้ายต่อ
Hostile, hostile.
อย่าหลุดซ้ายอย่าหลุด
Enemy target eliminated.
เพราะมาแน่ ข้างบนนี่ก็อันตรายนะครับชอบกระโดดมาว่ะ เคลียร์กัน เฮ้ยขึ้นบ้านขึ้นบ้านโอเคมีกระโหลกไปว่ามีประเด็น นั่นไง
Enemy UAV inbound.
เดินเถียเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เราเปลี่ยนจากระเบิดควันเป็นนี่ได้ป่าวะ เช็ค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  เช็คข้างบน โล่ง แถบนี้ชอบมีประเด็น เช็ค โล่ง เข้าบ้านก่อน โอ้ยเพื่อนตายรัวๆเลย เพื่อนตาย รัวๆเลย
Enemy marksman eliminated.
เพื่อนตายรัวๆเลย อะไรข้างหลังเหรอ
Requesting recon above.
โล่งนี่ <coughs> เช็คหลังให้เพื่อน เฮ้ย มีประเด็น มีประเด็น โอ้ย ปืนอะไรวะ ปืนนี้เห็นหลายทีแล้ว เฮ้ย
There's a mole among us. Find them.
เฮ้ย เชี่ยไม่ใช่เพื่อนใช่ปะ เราหยุดปืน เอ้าอ๋อยิงกันได้ ฮะ เฮ้ย เห็นปะ เฮ้ย
There's a mole among us.
เราหยุดปืน เอ้าอ๋อยิงกันได้ ฮะ เฮ้ย โปปะเนี่ย ชิบหายกูเจอโปชัดเจนมาก ว่าทำไมยิง ไอ้เหี้ยโปว่ะ มันขึ้นจุดน้ำเงินน่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ ไม่ใช่แล้ว
Feel that? They're about to break. Give them a nudge.
ว่าข้างหลังเข้า เฮ้ย โปจังๆเลย เชี่ยชื่ออะไรรู้เมื่อกี้ เนี่ยใช่ปะ เฮ้ย เอาว่ะ
Over there.
<laughs> เพื่อนแบกเฉย โว้ยเอาเว้ย ใช่ป่ะเราไม่ได้ดูผิดกันใช่ป่ะ ผมว่าใช่นะครับ เข้าน้ำเงินเฉยเลยแม่ง หรือบั๊ก ตอกซอกแม่งเยอะมาก ไป let's go
Neutralize all threats. We got the lead.
โอ้โหไม่ตายเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนจัดการนะครับ เฮ้ย ด่านใหม่ด่านใหม่ต้องทำเคยทำเคยเลยล่ะ ทำตัวให้คุ้นชินไปต้องเดินเยอะๆตาแรกเราอาจจะแย่หน่อยแต่ว่าถ้าเราไปเจอรอบหลังพอเราคุ้น เราจะล่อมันได้นะครับผม ว่างไปก่อน โอ้โหหมด เฮ้ยโอ้โหแม่งเกือบตาย ขว้างไปก่อนขวา เช็ค ขวาไม่มีเพื่อน เราพยายามเช็คให้เพื่อนนะครับ รอบๆซ้ายโล่ง ไป โอ้โหไม่ตาย เฮ้ย เกินไปนะพี่บางที
Hostile long gun neutralized.
จะเข้ามาแอบอย่า มึงสองตัว ไอเวน แจก มานี่ ว้าสองตัวนี้อีกแล้วไป มันสายมันแคมป์ตรงนี้เหรอมันชอบตรงนี้เหรอ ดักเลยไหมเอาไหม ดักเลย มาดิ มา มึงชอบแคมป์ตรงนี้ใช่ไหม มา เช็คเฮ้ยหลังเข้า ขว้างไปก่อนปิดทาง แล้วขว้างไปอีก เฮ้ยเต็มบนบ้านเต็มแล้ว บนบ้านเต็มแล้ว ซัดไป ซัดไปเยอะเยอะ เพื่อนน่าจะเคลียร์แล้วปะ ยังไม่ใช่ ไม่ใช่
Привет, old friend.
เติม เดี๋ยวกระสุนหมดอีก เชี่ยแม็กหนึ่งยิ่งยิงยากๆอยู่ หมดไวมาก
Don't worry, happens to the best of us.
หมดไวมาก
Sharpshooter.
เฮ้ยหลังเข้า ขว้างทางนี้
Target appears hostile.
โอ้โหสองตัวนี้มาด้วยกันแน่เลย ชิบหายแล้ว เอามันไม่ทันเว้ย โอ้โหขวาเข้า เพื่อนเรายิงอยู่อย่ายิงซ้ำกันสิ ตกใจ กูตกใจ ขว้างนี่ อีกดอกขว้างนู่นแล้วไปซ้าย ยิงกดไว้ก่อน ขึ้นบ้านดีกว่าปะ
Enemy UAV inbound.
Enemy scout pulse detected.
ล่างมี หนี เดี๋ยวมันจำตำแหน่งเราได้นะครับเอ้ยชิบหายแล้ว
Confirming hostile.
แคมป์เลยมาเพื่อนอยู่หลังใช่ไหมโอเค แคมป์ก่อนแคมป์ก่อน หาย
Sniper's toast. Let's move. Got one. Front.
มาแน่ หลังโล่งด้วยว่ะมาแล้ว ขอเพื่อนไว้เฮ้ย กูแคมป์เลยกูแคมป์เลย มา ได้หมดนะ เฮ้ย โอเคเพื่อนเช็คหลังอยู่ได้ กว้างขวาไปเช็ค เพื่อนเริ่มเกิดตรงนู้นแล้วฝั่งนี้ไม่ปลอดภัย ปุ๊บ ไป ชิบหายแล้วน่ายิงเดี๋ยวเรายิงเอาชัวร์ดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเราเปิดจุดให้มันเห็นนะครับ ยิงมั่วๆตัวๆไม่โดน เฮ้ย
Tossing concussion.
ว่าง ว่าง แล้วไป เช็ค รู
Hostile UAV established overhead.
ไม่ตายเว้ยเฮ้ยชิบหายแล้วมาแน่ เฮ้ยช็อตเฮียอุปกรณ์อะไรวะ ปล้นบ้านไหมปล้นบ้านกลับ ปล้นบ้านกลับ ปล้นบ้านกลับก่อน โอ้ยเพื่อน สายอยู่ข้างหลังแล้วแท้ๆมึงไม่ยิงมึงจะไปตี <laughs> มึงจะไปตีใช่ไหมกูรู้เลยเมื่อกี้
Crimson sent a sleeper.
เฮ้ยหลังโล่งนะเนี่ย
Trust no one.
ดักหลังไหม กูว่าแล้วหลังโล่ง
Requesting UAV tasking.
หลังโล่งนี่ไม่ดี ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย หมึกจะหมด สวย อุ้ย ไป
Finish line in sight.
ไป อ๋อมัน mark เอ้ยมัน
Don't let up.
mark ไงวะ ใครรู้ตอบหน่อยใครเอ่ยตอบหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแน่มาแน่ ว่างนี่แล้วเช็คนี่ต่อโอ้ยโอเค เช็คเช็ค เอ้ยโอ้โหหลังโหเนียน <laughs> ยังแม่งนอนอยู่อ่ะ เฮ้ยด่านนี้เริ่มคุ้นเริ่มคุ้น มันไม่กว้างเท่าไหร่นะ
Stun out.
กว้างนี่กว้างนู่น
Thrown.
เรื่องอร่อยหลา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 ยตับเมื่อกี้นอนตรงนี้ใช่ปะ
Enemy UAV inbound. Hostile UAV established.
เป็นไง วู้
Victory.
มันต้องงี้สิหูย
We fucking dominated.
เรตติ้งเราสุดยอด แต่ไม่ MVP ว่ะ โหเป็นเพื่อนแทนเกือบแล้วนะเนี่ยเราอะ เอานะเอานะไม่น้อยนิด มันเว้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
5 kills.
สวย <laughs> โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าเดี๋ยวมาเล่นโหน่าจะเล่นกันต่อยาวๆเลยเกมนี้งั้น มันจัด <laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากครับผม